คอยอยู่ยามตามไฟ มาเฝ้าเสือไทยอยู่นะครับ
นี่คือหน้าที่ของเสือพญาอารักขากษัตริย์เสือไทย
องค์จอมเจ้า ท่านไว้ใจ เราจึงได้ มา สดับ
อยู่ยามตามไฟครับเป็นทหารรักษาพระองค์
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าเรา จึงมาเฝ้า อยู่นะครับ หากใครผิดกฎ กติกาต้องโดนผ่าลมพับ
ผมหมู่พยับนั้น มาในความมืด
บุรุษแปลกหน้า มุ่งเข้าตำหนักเสือไทย ถืออาวุธติดกายมา มึงต้องไม่ใช่คนดีแน่
แต่หารอดสายตาประยงไปได้ รถที่จอดอยู่ในลานด้านโน้นนะครับขยับรถด่วนนะครับขณะนี้เมนลอยจะมาลงครับรถของท่านกีดขวางนะครับ นี่คือห้องบรรทมของกษัตริย์เสือไทย หัวหมูพยับมาแล้วครับนี่คือมัจจุราชร้าย ที่ซุกอยู่ใต้บัลลังก์ และวันนี้ความแค้นทั้งหมด จะได้สะสาง กันในคืนวันนี้
จะอยู่ไปใหญ่ ตายเสียเถิด แล้วมึงไปเกิดกันเอาใหม่ ทะเยอทะยานเพราะกูต้องการยิ่งใหญ่ ตายเสียเถิด
มาให้โอกาสลุกเลยไปฟ้านี่มาแต่ทหารในวังนั้นรู้ตัวซะก่อนเฮ้ยมีคนปลงพระชนเสือไทย
ทหาร จับตัวคนร้ายให้ได้ ตอนนี้เจ้าโดนลอบปลงพระชน
มีคนปลงพระชนเสือไทยตามไปเร็วเร็ว มีคนปลงพระชนกษัตริย์เสือไทยทหารปิดประตูเมือง พระยงตามมาได้ยินเสียงเจียวจ้าว
พระองค์ พระองค์พระเจ้าค่ะ
วิ่งตามไปดูเหตุการณ์เฮ้ยมีคนปลงพระชนกษัตริย์เสือไทยปิดเมืองไว้เลยปิดประตูเมืองทุกด้านอย่าให้หนีไปได้ เร็วเร็วเร็ว พยับหนีมาด้านหนึ่ง มาพบกับประยงเข้าพอดี เฮ้ย
จับเป็นไม่ได้จับตายข้าพี่เขียว
แล้วยัดหลักฐานใส่มือประยง
มาอยู่ตรงนั้น จุดนะ
กษัตริย์เสือไทยเห็นพอดี
พระองค์พระเจ้าค่ะ
ประยงไอ้บาซบ
ไอ้
ความเข้าใจผิด ตบหน้า
ระวังตัวไว้นะพระเจ้าค่ะ
ประยงไปหนึ่งครั้ง
ไอ้ยง
เป็นไปได้ไงวะ
ไอ้ชาติชั่ว
พระองค์ ฟังกระหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ ไอ้นี่มันเป็นของไอ้หัวหมูพยับพระเจ้าค่ะ
กูคิดว่ามึงคือเพชรเม็ดงามเม็ดละสาม
เรื่องอะไรกันเนี่ย
กะลัก
เรื่องอะไรกันวะ
เกิดเรื่องอะไรวะเฮ้ย
ไอ้ยับโดนโดนรอบวงพระชนไอ้ยับมันใส่ร้ายกูเพื่อน
ไอ้ยับ
มันลอบปลงพระชนเสือไทยแต่โยนให้กู
ที่แท้
ไอ้ชาติชั่ว
มึงคือเพชร เม็ดละบาท ไอ้แล้วชาติ สิ้นชื่อ มึงจะหมกเม็ด มันก็ไม่มิด หลักฐานคือมีดในมือ
พระองค์
ไอ้ชาติชั่ว
มีดเล่มนี้ไม่ใช่ข้อของฉันพระเจ้าค่ะ
กษัตริย์เสือไทยเห็นหลักฐานในมือไม่ว่าจะ
มันเป็นของไอ้ยับมันพระเจ้าค่ะพระองค์
กูไม่เชื่อ
เป็นมีด
ไอ้ยับมึงอีกแล้วเหรอ
หรืออาวุธ
แล้วได้มารู้เช่นเห็นชาติ ท้อง มึงไอชาติคนชั่ว
มึงไอ้ชาติชั่วไอ้ยับ
จะสูงจะต่ำ
มึงเนี่ยนะ
เขาทำตัว
มึงโดด
โธ มึงทำตัว
กูไม่ได้ทำนะเพื่อน
กูจะกัน
ไขสือ
กูจะเข้าข้างมึง
กูสิ้นศรัทธาไอ้หน้าทึม ดูดูดู มันยังซึม นักกระทือ
หน้ามันไส้
พระองค์ท่านมันทำไขสืออย่าไปเชื่อมัน ตัดคอมันเลย
ได้โปรดเถิดปกเกล้าอนุเรื่องราวเลวร้าย
มึงดูแลเวรยามยังไงกันวะ
โปรดทอดพระเนตรมันมีเลสไนใครมีนิสัย ไม่ซื่อ
เฮ้ย
ไม่เคยคิด รอบปลงพระชน
อย่า
เพราะก้าวก็ชน ชาติชาย ไม่เคยคิดเลว เลวไหล ไม่คิดจะหมายปิดชื่อไม่เคยคิดชั่วให้อับโชคให้คน ทั้งโล
ชาติชั่ว
กเขา ลือ
ประสบ
ตบหน้าด้วยความโกรธ
เอามันไปประหารชีวิต
รับได้
เฮ้ย
สั่งประหารชีวิตประยง
เก้าฝ่าบาท
อายง
ไอ้ยง เฮ้ย
มามอบตัวโดยดีเถิด
มึงด้วยทำไม ถ้าไม่อยาก รักตัวกลัวตายไม่อยากมีความผิดมีอะไรเดี๋ยวไปสู้กันบนชั้นศาลเว้ยเฮ้ย
กูไม่สู้กับใครจะสู้กับมึงคนเดียวไอ้ยับ มึงคนเดียวเท่านั้นทำให้ชีวิตกูพังวันนี้กูจะฆ่ามึง
เข้ามา
ประยงไม่ยอมให้จับพยับก็จะจับประยง
หนีไปหนีไป
พยงก็สู้พางหนีพางไปก่อนพอรู้ว่าตัวเองตอนนี้ตกที่นั่งลำบากแล้ว
ตามไป
ดูซิว่าพยับจะจับพยงได้หรือไม่
ตามไป
นายก็พยายามที่จะ ลบแล้วก็ถ่วงเวลาไว้ แม่ไม่
ตามมันไป
ยับไล่ตามไปเราจะย้อนมาทางบ้าน ซึ่งมีหน้านั้น รอสามีสุดที่รัก
เดี๋ยวพ่อก็กลับมานะลูก
นาคุณนาจ๋า
พยงหนีมากลับมาบ้านมาหาเมีย
คุณนา
พี่ประยง
รัก
จ๋า
พี่ประยง
พี่ประยง
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้ยง
พี่ประยง
ไอ้ยง
จ๋า
เกิดเรื่องใหญ่เลยไอ้ยง ไอ้ยง
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ยง
ไอ้ยง
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องอะไร
กูตกบันได ไอ้สัตว์เจ็บมากเลย ไอ้เหี้ยก้าวพลาด
เรื่องของมึงมันใหญ่กว่ากูตรงไหนวะไอ้นาย
ไอ้เหี้ยในขนาดเล่นงานช่วยเจ็บตัวซะแล้วกู
มัน
ขาจะหักซะแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นพี่
เห็นไหมล่ะ
ให้มันเล่าเถอะกูกำลังเจ็บขาอยู่
เกิดอะไรขึ้นประยง
อยู่ไม่ได้แล้วเราอยู่ที่นี่กันไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้พากูไปโรงพยาบาลหน่อย
เนี่ยมึง
ใจเย็นเพื่อน
มึงแช่งกูมากเลยมึงจะไปแล้วมึงจะไปก่อนกูแล้ว
ดูนี่เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรหรอกมึงไปบอกพี่บอลได้เบิกตังค์สักห้าหมื่นค่ะ กูจะไปหาหมอขากูป่วย
เบิกเยอะจัง
มึงจะเบิกจริงเหรอครั้งที่แล้วมึงยังไม่ใช้คนเลยนะที่เบิกไปเที่ยวกะหรี่อ่ะ
โอ้ยเฮียเป็นพระเอกผู้กะหรี่ โอ้ยแน็กเฮียกูไม่ไปแล้วถ้าไม่มีมึงเป็นเพื่อนนะ
หุบปากไปเลย
อ้าว
ตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นพี่ประยง
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
แม่งไม่
พี่โดนไอ้หัวหมูพยับ
แม่งไม่แฟร์
ใส่ร้าย วันรอบปลงพระชนองค์เสือไทย เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนาคเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
พี่ตั้งสติก่อนสิจ๊ะพี่ใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นๆ อยู่ที่นี่ไม่ได้เราก็ไม่ต้องอยู่
ใช่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกันเนี่ยห้าคนเนี่ยไปขายลูกชิ้นกัน
โอ้ย กลับมานั่งที่เดิมดีกว่า
ไม่เป็นไรนะพี่
โอ้ยเฮียอุตส่าห์เดินหา
เราอยู่ที่นี่ไม่ได้ เราก็ไปอยู่กันที่อื่น
ใช่จะไปคิดอะไรมาก
แค่ฉันมีพี่แค่ฉันมีลูก ฉันแค่ขอให้ลูกมีการศึกษาที่ดีแค่นี้ฉันก็พอใจแล้วพี่
ส่งให้เรียนหนังสือดีๆไอ้
หุบปาก การศึกษาที่ดีอย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะไอการศึกษาที่ดีเนี่ยมันวัดค่าจิตใจได้หรือไง ฮะเรียนสูงแค่ไหนเป็นคนชั่วคนคดโกงก็มีถมไป
เฮ้ย
ไม่ต้องให้มันเรียน
มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะ
มึงไม่ต้องพูดเลยสมใจมึงแล้วสิ ไอ้นายมึงไม่ต้องมาทำเป็นตลก
ตลกเฮียแล้วกูเจ็บจริง
มึงสมใจมึงใช่ไหม
ทำไม
กูบอกว่าไง
ก็กู
ไม่เข้ามาทำงานในเมือง
มึงไปคิดอะไร
มึงนี่ตัวตั้งตัวตีเลย
ก็กูอยากให้มึง
ทุกทุกคนสมใจพวกมึงแล้วไงกูเข้ามาในเมืองและเป็นแบบนี้ใครรับผิดชอบกู
มึงตั้งสตินะไอ้ยง
มึงไม่ต้องพูด
พี่ใจเย็นๆก่อนสิจ๊ะ
ไม่ต้องมาพูดเลย
ใจเย็นๆพี่
ทุกทุกคนฟังกูแล้วกัน กูไม่มีคำพูดเลยจะพูดพวกมึงอีกแล้วกูมีทางเลือกให้มึงแค่สองทางเท่านั้นทางเลือกที่หนึ่ง มันจะเป็นทางเลือกที่มึงมีความสุขกัน อยู่ในเมือง อยู่กับไอ้พวกคนตอแหล สวมหัวโขนกันเข้าไป ส่วนทางเลือกที่สอง ไปกับกู กูจะไปอยู่ในป่าในดง แต่ถ้าหากว่าใครไปอยู่กับกู ห้ามพูดคำว่าจ๊ะจ๋าคุณเธอ ต้องพูดแต่ไอ้อีมึงกูเท่านั้น ไอ้นาย
อะไรวะ
มึงจะอยู่ที่นี่ หรือมึงจะไปกับกู
เพื่อนไปไหน เพื่อนคนนี้จะไปด้วยจ้ะ
เพื่อนคนนี้จะไปด้วยจ้าและยี่พาย
พี่นาย
อีนัก
กูผิดอะไรต่อยกูทำไม
มึงจะอยู่ที่นี่ หรือว่ามึงจะไปกับกู
พี่ไปไหนฉันก็ไปนั่นแหละจ้ะ
ไปนั่นแหละจ้าและอีพาย
โอ้โห งามละมึงเหลือคนสุดท้ายแล้วด้วย โดนแล้วมึงกูว่า
พี่ไปไหน หนูอะ
เฮ้ยมึงไม่รอให้มันลงจ้าก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยกูยังไม่จ้าเลย เตะตัด
ไอ้นายมึงทำไม
อะไรบ้ากูไม่ได้ว่าอะไร
เมื่อกี้พูดคำว่าอะไร
กูก็
กูจะถามมึงเป็นครั้งสุดท้ายนะไอ้นายนะ
เออกูจะตอบ
มึงจะอยู่ที่นี่หรือมึงจะไปกับกู
กูกู
มึงว่ายังไง
กูก็ไปกับมึงเลยไอ้เหี้ย
ว่าไงนะ มึงว่ายังไงนะ
กูก็ไปกับมึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
กูชอบ มึงด่ากูที่กูชอบ
อ้าวชิบหายนี่ กูต้องเล่นลิเกอย่างนี้ทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย ไอ้แน็กยังไม่ได้ครึ่งเรื่องเลยนะเฮ้ย
อีดา มึงอยู่นี่หรือมึงจะไปกับกู
เออคือ
บอกกูมา บอกกู
มึงไปไหนกูก็ไปนั่นไอ้สัส โอ้โหชอบ
กูละสงสารคนดูจังเลย มาลิเกคืนแรกมาแม่ก็บ้าเลย โอ้ย มาผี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  มาผี
กูไปกับมึงแหละไอ้หน้าหนังแต่วง
อะไร
ไอ้หนังแต่วงนี่มันด่ากูหรือเปล่า
นะอ้าวเขาชมเขาชมแกแต่ด่านิดๆแหละมึงไม่ชอบให้คนชมอยู่แล้ว
บอกแม่แม่ที่นี่ก่อน ผม ในเรื่องชื่อพยง นอกเรื่องชื่อไอ้แน็กกี้เดอะคอมเมเดี้ไทยแลนด์ และมาเล่นที่นี่ อย่าเรียกผม ชื่อจ๊ะจ๋าคุณเธอผมไม่ชอบมึงบอกเขาไป
ท่านได้ยินที่พระผมพูดกันเลยใช่ไหมครับ พี่น้องชาวมินบุรีครับ พี่น้องชาววัดสุทธิสะอาด ต่อไปนี้ท่านจะเรียกเขาว่าไอ้ยงเดินไปไหนมาไหนมันไม่ได้แล้วครับ ต่อไปนี้ทุกท่านต้องเรียกเหมือนที่ผมเรียก ผมจะให้ทุกท่านเรียกพร้อมๆกัน ฟังนะครับเรียกพร้อมๆกันไม่ต้องเกรงใจครับเรียกมาเลยครับเพราะมันชอบแบบนั้นพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม พ่อแม่พี่น้องครับ เสียงเมื่อสักครู่นี้ซึ่งเป็นเสียงแฟนคลับเราจริงๆไม่มีพี่น้องชาววัดสุทธิสะอาดเลย ผมอยากได้ยินเสียงจากพี่น้องวัดสุทธิสะอาดครับขอความกรุณากราบง่ามขาทุกท่านเถอะครับ
ดังค่ะ โอ้โห
ช่วยเรียกมันแบบที่ผมเรียกที เมื่อกี้แฟนคลับเราเรียกเป็นตัวอย่างไปแล้ว ท่านได้ยินแล้วใช่ไหมครับถ้าได้ยินแล้วเรียกพร้อมมาครับหนึ่งสองสาม ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมช่างตาปลื้มใจแทนไอ้เฮียตัวนี้เหลือเกิน นานปีทีหนครับเฮียจะได้มาเยี่ยมชาวมีนบุรี แต่ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าหากมีโอกาสผมให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะพาเฮียไปเยี่ยมบ้านท่านอ่าถ้าเฮียไปแล้วท่านอย่าไล่อย่าเอาอะไรตีอย่าเอาน้ำร้อนราด
ครับ
ช่วยหาไก่สดๆให้เฮียเขาแดกด้วยนะครับ อ่าเขาเขาหิวข้าวมา
เออ
โซซัดโซเซมาขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมืออ่ะพอใจไหมไอ้เฮีย มึงชอบเนี่ย
กูชอบมึงด่ากูอีกกูชอบเพราะฉะนั้นไปกับกูไปอยู่ในป่าในเขาอยู่ที่เกาะ เกาะอะไร
เกาะกลางถนน
นะ เล่นตลกกูเหรอ
เอ้าแล้วมึงปูให้กูทำเฮียอะไรนะ ไม่ให้กูเล่นตลกเสือกปูให้กู
อีนาคไปกับกูไปอยู่กับกู
พี่ใจเย็นๆก่อนสิจ้าตั้งสติก่อนสิพี่
ปล่อยมันอย่าเพิ่งไปห้ามมันหนู คนมันกำลังสติแตกปล่อยมันปล่อยมัน
ด้วยความเจ็บแค้นของประยงให้เปลี่ยนตัวเอง
ไอเสือพญาตกไปจากเย้ากูจะเปลี่ยนไปในเท่าเมธา กูจะเป็นเช่น
โอ้ยฮิพาย ตกอกตกใจหมด
ทำไม
มึงเป็นอะไรเนี่ย
กูจะเป็นแบบสัตว์ป่าไงในกรกูกูเป็นสัตว์ป่า
มึงก็ร้องธรรมดาที่จะโวกเวกโวยวาย โชคดีนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ
เขาไปเยี่ยวเขาไปเยี่ยว
โอ้โหไปเยี่ยวต้องถือเสื่อไปด้วย โถแม่คุณคงจะเยี่ยวแบบมีความสุขมากนะ
เสือ
ห้องน้ำน้ำท่วมมาเสือไปปูเยี่ยว
ร้องธรรมดา
กูจะเป็นเช่นสัตว์ป่าเลิกสรรพสาทุกสิ่ง
พี่สั่งให้หยุด พูดมึงกูลูกจะไม่รู้ การเรียน เพราะความคิด ผิดเพี้ยน จิตใจหมุนเวียนสูงสิง
เฮ้ยดีมากกูชอบมาก
พี่ใจเย็นก่อน
เลี้ยงลูกอย่าไปรักมึงจงรู้
พี่ประยง
เบาๆเบาๆ
จงเลี้ยงมันอย่างแมวหมาหมู บอกมึงให้รู้ ทุกสิ่ง
จะมากเกินไปแล้ว
ห้ามมันยุ่งกับใครไปเลี้ยงที่ชายเขา เลี้ยงรวมกับเหล่าฝูงลิง
พี่ประยงเอากูมา
ประยงพาครอบครัวไปอยู่ในป่าหนีสังคม
หนัก ทำใจสักพัก
อันหลอกลวง
ตอนนี้มันกำลังสติแตกมึงฟังพี่นะ
ที่ทำให้เขาต้องเป็นเช่นนี้
ให้เวลาการมันผ่านไป อีกไม่นานไอ้ยงมันคงกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ฉันสงสารลูกนะพี่
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ไปพี่ดูแล
บุญนาคก็ไปด้วยนะครับ ไปทั้งครอบครัว